คลิปนี้เรามาดูเรื่องราวของชาว กรกฎกันบ้างนะครับทุกคนชาวกรกฎนะครับในช่วงเดือน มีนานะเดี๋ยวจะดูภาพรวมกันก่อนเลยนะครับ ดาวมฤตยูนะครับยังอยู่ในภพเรือนลาภะนะครับก็เกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จ ลาภลอยนะครับอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆนะ แล้วดาวมฤตยูเนี่ยก็ดาวเกี่ยวกับ การปฏิวัติเปลี่ยนแปลง นะครับ ฉับพลันทันด่วนอะไรที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้กับชาวกรกฎนะ แต่ดาวเขาอยู่นานนะก็ฟังกันไปเพลินๆนะอีกตั้งหลายปีนะครับอาจจะเกิดขึ้นตอนไหนเราก็ไม่รู้เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูดาวปีดวงอื่นกันก่อนนะครับดาวปีดวงอื่นๆเริ่มตั้งแต่ดาวเสาร์เลยนะครับดาวเสาร์มาจากภพเรือนปัตตนิไปสู่มรณะ นะในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ช่วงปีที่แล้วนะชาวกรกฎค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องปัญหา คนรักคู่ครองนะถ้าเกิดผ่านถึงจุดนี้มาได้มาถึงจุดนี้นะ ก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับและดาวเสาร์อยู่ ในภพนี้นะครับเป็นภพมรณะเกี่ยวกับการเดินทางไกลเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ คู่ครองคนรักนะครับถ้าเกิดใครมีนะ ก็มีเกณฑ์ เดินทางไกลช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างกับคู่ครองนะครับมีเกณฑ์การเดินทางไกลแล้วก็ ถ้าเกิด อีกมุมนึงอาจจะเจ็บป่วยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะดาวเสาร์อยู่ในราศีกุมเนี่ยเป็นบ้านเดิมของเขาแล้วก็เป็นคู่มิตรกับดาวราหูด้วยเพราะฉะนั้นก็ดาวยังมีความเข้มแข็งอยู่นะครับ ทีนี้ เรามาดู ดาวราหูกันบ้างดาวราหูเนี่ยมาอยู่ในภพเรือนสุภะ มรณะไปสู่สุภะเนี่ยก็เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก็มีเกณฑ์การเดินทางไกลก็ได้นะหรือไม่ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเราก็มีโอกาสไปเยี่ยมท่านนะดาวพุธเป็นดาวแห่งการ เดินทางนะมาอยู่ในภพนี้นะในวันที่3 มีนานะในช่วงที่พี่ตี๋ทำคลิปดาวพุธยังอยู่ในราศีกุมนะแต่จะย้ายมาในวันที่3เพราะฉะนั้นก็ ยกมาไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้มาดู ดาวราหูอยู่ใน ราศีมีนเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะ ก็เกี่ยวกับมรดกเกี่ยวกับ สมบัติเก่าๆก็ได้นะ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสบ้างนะครับดาวพฤหัสเนี่ยจรมาอยู่ในราศีเมษนะเป็นภพกรรมะของชาวกรกฎ หน้าที่การงานนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยก็มาจาก ภพอริด้วยนะครับอริมาสู่กรรมะ นะ แล้วก็ สุภะมาสู่กรรมะความหมายของดาวพฤหัสเนาะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะ เติบโต นะแต่กว่าจะเติบโตมันก็ต้องผ่านอุปสรรคนะต้องผ่านอริการ ผ่านอริมาก่อน นะครับถึงจะเติบโตได้แต่ดาวอยู่ตรงนี้เขามีความเข้มแข็งนะก็ไม่ต้องกลัวนะ สุภะก็เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือนะครับถึงจะต้องผ่านอุปสรรคแต่ก็ผ่านไปได้แล้วก็ คุณภาพดาวเป็นราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นก็เรื่องของการงานชาวกรกฎในช่วงนี้นะ ในช่วงที่ดาวอยู่ตรงนี้ก็อยู่มาเกือบปีแล้วนะถึงเมษาเดี๋ยวถึงเมษาปีนี้ดาวเขาก็จะย้ายมาที่พฤษภเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ การงานของชาว กรกฎ ก็ค่อนข้างลงตัวนะอาจจะงานเยอะงานชุกแต่ก็แลกมากับปัญหาที่เหนื่อยนะต้องแก้ไขปัญหา นะแต่ถึง ยังไงนะดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ที่พฤษภก็เป็นภพลาภะอยู่ดีก็ยังดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นดาวปีนะครับภาพรวมของชาวกรกฎนะพี่ตี๋ดูแล้วยังโอเคอยู่นะยังโอเคอยู่ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับดาวเดือนนะดาวที่เดินกัน เป็นเดือนนะมาดูการเงินดีกว่าการเงินของชาว กรกฎนะครับดาวอาทิตย์ อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองนะครับเป็นประ การเงินช่วงนี้อาจจะค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องจ่าย นะอยู่คู่กับ ดาวเสาร์ด้วยก็ จ่ายไปกับใครจ่ายไปกับคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ก็ คู่ครองอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเราก็ต้องช่วย ในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วย นะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ดาวศุกร์มาจากอะไรนะครับดาวศุกร์มาจากภพเรือนลาภะนะครับแล้วก็ภพเรือนพันธุ นะครับเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินก็ได้นะ อาจจะใช้จ่ายไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถ นะครับ เพราะว่าดาวพันธุอยู่ในภพมรณะนี่ก็เกี่ยวกับ รถเก่าๆนะครับบ้านเก่าๆอาจจะต้องมีการลงทุนต้องมีการใช้เงินไปกับเรื่องเหล่านี้ก็ได้ นะทีนี้ มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานกันบ้างดาวการงานของชาวกรกฎก็คือดาวอังคาร นะครับดาวอังคาร อยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่ง อุดนะมหาอุด การงานมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าโดดเด่นถ้าเกิดอยู่ในวัยเรียนก็ เรียนดีเรียนเก่งนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะถ้าเกิดเป็นนักเรียนก็สำเร็จดีสอบได้สอบผ่านนะครับ ถ้าเกิดเป็นวัยทำงานก็ช่วงนี้การงานก้าวหน้าเติบโตโดดเด่น นะ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในช่วงนี้นะดาวศุกร์เขาอยู่ถึงวันที่9นะครับ9มีนานะครับแต่ช่วงที่พี่ตี๋ทำคลิปดาวศุกร์ก็ยังอยู่กับดาวอังคารนะ การงานมีความก้าวหน้าเติบโตนะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์มาจากอะไรพันธุกับลาภะนะก็ยิ่งเสริมกันไปใหญ่ นะครับเป็นดาวคู่มิตรอีกต่างหาก ครอบครัวมีการส่งเสริมสนับสนุนนะอาจจะมีการทำงานร่วมกับครอบครัวก็ได้แล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามานะมีความสำเร็จร่วมกันกับครอบครัวนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดาวความรักนะครับของชาวกรกฎนะครับก็คือดาวเสาร์อย่างที่พี่ตีบอกนะช่วงที่ ดาวเสาร์อยู่ในราศีมังกรนะตกพินทุบาทนะใครที่ผ่านจุดนี้ไปได้นะเป็นช่วงที่วัดใจกันเลยเนาะถ้าเกิดผ่านจุดนี้ไปได้ความรักของเรานะก็ค่อนข้างเข้มแข็งนะ ถึงดาวเสาร์จะย้ายมาอยู่ในภพมรณะนะก็อาจจะเกี่ยวกับ ช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างไกลคนรักอย่างที่พี่ตีบอกนะครับ คนรักอาจจะไปรับตำแหน่งไปทำอะไรไกลๆนะครับเพราะดาวเขามีความเข้มแข็งอยู่เนาะทำอะไรไกลๆอยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรือไม่ก็ถ้าเกิดทายเสียนะก็อาจจะเจ็บป่วย นะแต่อย่างที่บอก ดาวเขาอยู่ในบ้านของตัวเองนะก็ไม่เป็นไรมาก นะครับ ยังมีความ แข็งแรงอยู่นะ โอเคอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาว กรกฎ นะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ